เห็นใจรถไฟขาดทุนแต่ผมิคับุูนยังอุ่นนุ่นรถไฟจะเดินทางไม่ว่าไกลไกลสะดวกปลอดภัยรถไฟรอพอทอนั่งรถไฟปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นหากไม่กระเด็นหรือโดนระเบิดตกงรางอาจเสียเวลาหรือถึงสถานีชาบ้านขอผู้โดยสารเข้าใจตำนาน Bye.